กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ ในข่าวเด่นประเด็นใต้ค่ะ ช่วงนี้พาไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ กับ Epic Stage Production ค่ะ มีการยกทัพแรปเปอร์ตัวท็อปจากรัสเซีย พร้อมแสงสีเสียงสุดอลังการค่ะ เปิดคอนเสิร์ตที่จังหวัดภูเก็ต หวังกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวนำรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนสร้างอาคารศูนย์รังสีรักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ ที่ร้านสมศักดิ์คาเฟ่จังหวัดภูเก็ตค่ะ นางสาวธีรวรรณเขียวงามกรรมการ ซึ่งลงชื่อผูกพันบริษัท Epic Stage Production แถลงข่าวการจัดคอนเสิร์ต Russian Music Festival 2025 ยกทัพแรปเปอร์ตัวท็อปจากประเทศรัสเซียอย่างสคริปโตไนท์และบัตตาศิลปินแนวหน้าของประเทศรัสเซียเปิดคอนเสิร์ตบนเกาะภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะพร้อมนำรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนสร้างอาคารศูนย์รังสีรักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ครับ
โดยคาดว่าจะหาเงินสมทบทุนได้ถึง 100,000 บาทค่ะ
ซึ่งจะมีการจัดคอนเสิร์ตขึ้นในวันที่ 7 และ 9 มกราคม 2567 ที่ภูเก็ตเอาท์ดอร์อารีนาลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตานะครับ โดยภายในงานจะมีกิจกรรมการแสดงดนตรีที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตชุมชน รวมถึงสร้างประสบการณ์ที่หลากหลายแก่ผู้เข้าร่วมงาน และก็เป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยว และอาหารรวมไปถึงวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ต ทางนี้ก็สามารถเชิญชวนผู้สนใจร่วมสัมผัสประสบการณ์ความบันเทิงสุดพิเศษแบบนี้ได้ พร้อมดื่มด่ำกับเสียงเพลงและกิจกรรมที่สร้างความประทับใจ โดยสามารถซื้อตั๋วนะครับได้ที่เว็บไซต์ phuketix.com หรือว่าโทร 063 079 8121 นะครับขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ